มาเจอน้ำไหลค่ะ มาเจอน้ำไหลค่ะ น้ำไหลสวยงามมากเลย สวยมากเลยค่ะพี่น้อง บรรยากาศน้ำไหลสวยมากมาก ไหลยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ ไหลยาวมาก บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แต่ข้าวจะท่วมแล้ว น้ำจะท่วมข้าวนะคะ